พระธรรมสดุดีบทที่ 12 คำอธิษฐานขอความช่วยเหลือในเหตุการณ์ร้าย ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงช่วยด้วยเถิด เพราะผู้จงรักภักดีไม่มีอีกแล้ว เพราะคนซื่อสัตย์ได้อันตรธานไปจากมนุษย์ทั้งหลาย พวกเขากล่าวคำมุสาแก่กันและกัน เขากล่าวด้วยริมฝีปากที่ป้อยอและด้วยใจที่หลอกลวง ขอพระยาเวห์ทรงตัดทุกริมฝีปากที่ป้อยอออกเสีย และขอทรงตัดลิ้นที่อวดอ้างการใหญ่นั้น คือบรรดาผู้ที่กล่าวว่า เราจะชนะด้วยลิ้นของเรา ริมฝีปากของเราเป็นของเรา ใครจะเป็นนายเรา พระยาเวห์ตรัสว่า เราจะลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ เพราะคนยากจนถูกข่มเหง และคนขัดสนคร่ำครวญ เราจะจัดให้เขาอยู่ในที่ปลอดภัย ซึ่งเขาปรารถนาไปอยู่ พระดำรัสของพระยาเวห์เป็นพระดำรัสบริสุทธิ์ ประดุจเงินที่หลอมให้บริสุทธิ์ในเตาไฟบนแผ่นดิน ถลุงถึง7 ครั้ง ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงป้องกันเขาทั้งหลาย ขอทรงปกป้องเขาให้พ้นจากคนยุคนี้ตลอดไป คนอธรรมก็เพ่นพ่านไปมาอยู่รอบด้าน ขณะเมื่อมนุษย์ทั้งหลาย พากันยกย่องความชั่วช้า